สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Teacher สุมลฑานะคะ ในวิชาภาษาไทย เด็กๆ อย่าเพิ่งเบื่อ Teacher นะคะ วันนี้ Teacher จะพาเด็กๆ ไปอ่านดรุณศึกษาบทที่ 4 ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เดี๋ยวเราไปอ่าน conversation กันก่อนนะคะ เด็กๆ ท่องตามด้วยนะคะ
Week 3 and 4.
What do you want?
คุณต้องการอะไร
I want some snacks.
ฉันต้องการขนม
What do you want?
คุณต้องการอะไร
I want some snacks.
ฉันต้องการขนม It's time to do a brainstorm. ลับสมอง เกม ทายคำจากภาพ คำที่ประสมสระอู เด็กๆจำได้ไหมคะ สระอู ตำแหน่งของสระอูอยู่ตรงไหนคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ตำแหน่งของสระอู อยู่ใต้พยัญชนะนะคะ จำดีๆนะคะ ข้อที่ 1 จากภาพคือคำอะไรเอ่ย จับเวลานะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยนะคะ คำจากภาพนี้ก็คือ ปออูปู คำว่าปูนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 จากภาพคือคำอะไรเอ่ย เริ่มจับเวลานะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยนะคะ คำจากภาพนี้ก็คือคำว่า ดอ อู ดู คำว่าดูนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 จากภาพคือคำว่าอะไรเอ่ย เริ่มจับเวลานะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยคำในภาพนี้คือ ชออู ชู คำว่าชูนั่นเองค่ะ เด็กๆตอบถูกทั้งหมด 3 ข้อไหมคะ สุดยอดเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองเลย วันนี้ teacher จะพาเด็กๆ มาอ่านดรุณศึกษาบทที่ 4 หน้าที่ 7 นะคะ เด็กๆหยิบหนังสือดรุณแล้ว เปิดไปหน้าที่ 7 ได้เลยค่ะ กอ อา กา กอ อากา จอ อ จอ จอ อ จอ ดอ อี ดี ดอ อี ดี ไม้ม้วน จอ ใจ ไม้ม้วน จอ ใจ อ อู อู อ อู อู แอ กอ แก แอ กอ แก เอ ตอ อา เตา เอ ตอ อา เตา โอ ตอ โต โอ ตอ โต ปอ อา ปา ปอ อา ปา ดอ อำ ดำ ดอ อำ ดำ เอ อ อา เอา เอ อ อา เอา ไม้มลายอไอ ไม้มลายอไอ เอบออาเบา เอบออาเบา ตออาตา ตออาตา ไม้มลายปอไป ไม้มลายปอไป จออำจำ จออำจำ ปออูปู ปออูปู ไม้ม้วนดอได ไม้ม้วนดอได เด็กๆอ่านตาม teacher ทันไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ สุดยอดไปเลย very good แบบฝึกหัดของเราวันนี้นะคะ พัฒนาภาษาไทย หน้าที่ 18 ค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆหยิบหนังสือมาแล้ว เปิดหน้าที่ 18 เลยนะคะ เจอไหมคะหน้านี้เอง เขียนคำในช่องว่างให้ถูกต้อง และอ่านประโยค คำที่ 1 ทะเล ทออะทะ เอลอเล ทะเล คำที่สองค่ะ เปล เอปอลอ เป เปล คำที่สาม เลข เอ ลอ ขอ เลข เลข คำที่สี่ เกเร เอ กอ เก เอ รอ เร เก เร ข้อที่ 1 น้องนอนใน น้องนอนที่ไหนคะ ทะเล เปล เลข หรือเกเรคะ น้องนอนใน เมื่อเด็กๆรู้คำตอบแล้ว เติมคำตอบลงไปในช่องว่างเลยค่ะ ข้อที่ 2 ฉันชอบเรียน ชอบเรียนอะไรคะ ทะเล เปล เลข หรือเกเร เด็กๆชอบเรียนอะไรนะ เติมคำตอบลงไปเลยนะคะ ข้อที่ 3 พี่ชอบว่ายน้ำ น้ำอะไรคะเด็กๆ ทะเล เปล เลข หรือเกเรคะ พี่ชอบว่ายน้ำอะไรนะ เติมคำตอบลงไปเลยค่ะ ข้อที่ 4 ไม่มีใครรักเด็กที่ ไม่รักเด็กที่ทำไมนะ ทะเล เปล เลข หรือว่าเกเรคะ เมื่อเด็กๆเติมคำตอบลงในช่องว่างเสร็จแล้ว อย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ สู้ๆค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ดรุณบทที่ 4 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆคนไหนยังอ่านไม่คล่อง หรือจำคำไหนไม่ได้ เด็กๆสามารถเปิดคลิปดูได้ตลอดเลยนะคะ เพื่อทบทวนตัวเองค่ะ สำหรับวันนี้ teacher ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ